สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเพื่อนผู้รับใช้ โดยในวันนี้เราจะนำเสนอในหัวข้อ ภาวะผู้นำแบบผู้รับใช้ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาดูความหมายของคำว่าผู้นำ ผู้นำหมายถึงผู้ที่ถูกเลือก และได้รับการยอมรับ เพื่อให้นำกลุ่ม ไปสู่ความสำเร็จตามที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ ส่วนคำว่าภาวะผู้นำนั้น มีนักวิชาการหลายท่าน ได้ให้คำนิยามที่แตกต่างกันออกไป และมีการจำแนกออกมาเป็นหลายกลุ่มด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่นเฮมฟิลด์และคุนส์ ได้ให้คำนิยามว่าเป็นพฤติกรรมของบุคคล ในการกำกับกิจกรรมของกลุ่ม เพื่อไปสู่เป้าหมายร่วมกันแคทส์และคานเองก็ได้มองว่า ภาวะผู้นำ คือการใช้อิทธิพลที่สูงกว่า และมากกว่ากลไกทำงานที่ปกติ เพื่อกำกับงานขององค์กรนั้นสต็อกดิลได้มองว่า ภาวะผู้นำเป็นกระบวนการของการใช้อิทธิพล ต่อกิจกรรมต่างๆของกลุ่ม เพื่อการตั้งเป้าหมาย และบรรลุเป้าหมาย ที่วางไว้โดยสรุปนะครับเราจะเห็นได้ว่า ภาวะผู้นำโดยทั่วไป นั่นคือการใช้อำนาจของตนเอง การใช้อำนาจของผู้นำ ที่จะปกครองผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาหรือผู้ที่ติดตามแต่ สำหรับภาวะผู้นำแบบผู้รับใช้นั้น ในขณะที่เราเป็นผู้นำ เราก็ต้องรับใช้ผู้อื่นด้วยนี่คือความหมายของคำว่าภาวะผู้นำแบบผู้รับใช้ในวันนี้ผมอยากจะยกตัวอย่างของการเป็นผู้นำแบบผู้รับใช้ จากพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม มาหนึ่งท่าน เพื่อเราจะเห็นว่าท่านผู้นี้เป็นแบบอย่างของการเป็นผู้นำแบบผู้รับใช้อย่างไรบ้างท่านชื่อเดโบรา เดโบราเป็นผู้เผยพระวจนะหญิง ที่ปรากฏอยู่ในพระธรรมผู้วินิจฉัยในบทที่ 4 ซึ่งเราได้ศึกษาจากชีวิตของท่าน เราได้เห็นภาวะผู้นำแบบผู้รับใช้อย่างไรบ้าง ลักษณะอย่างแรกครับการเป็นผู้นำแบบผู้รับใช้นั่นคือการใช้ชีวิตท่ามกลางผู้คน ถ้าเราอ่านในบทที่ 4 ข้อที่ 5 เราจะเห็นการบันทึกว่านางได้นั่งอยู่ใต้ต้นอินทผลัมแห่งเดโบราที่อยู่ระหว่างรามาและเบธเอล ในแดนเทือกเขาเอฟราอิม และคนอิสราเอลก็ขึ้นมาหานางที่นั่นเพื่อให้ตัดสินคดีจากภาพของการที่นางเดโบราเองได้นั่งอยู่ใต้ต้นอินทผลัม แสดงให้เห็นว่าสถานที่ทำงานของท่านนั่นก็คือใต้ต้นอินทผลัมซึ่งลักษณะของต้นอินทผลัมนั้น เราอาจจะนึกภาพว่าเป็นเหมือนต้นมะพร้าวหรือเป็นเหมือนต้นตาล ที่มันมีหนาม และมันไม่ได้มีใบมากเพียงพอที่จะทำให้เกิดความร่มเงา แน่นอนครับนึกภาพคงจะร้อนพอสมควร แต่เดโบราเองเลือกที่จะนั่งใต้ต้นอินทผลัมเพื่อแสดงให้เห็นว่าชีวิตของการเป็นผู้รับใช้คือการอยู่ท่ามกลางประชากรของพระเจ้า และผู้คนสามารถที่จะมาถึงท่านได้ง่ายภาพของการเป็นผู้นำทั่วไป อาจจะทำให้ เราคิดถึงการที่เราจะต้องทำตัวให้เป็นผู้ทรงอิทธิพลไว้ ทำตัวให้คนยกย่อง ยกตัวอย่างเช่น การมีบ้านหลังใหญ่ มีรถหรูหรา ใช้ของแพง หรือการมีตำแหน่งที่สูง เพื่อให้ผู้คนได้ยอมรับในอำนาจที่เรามีแต่การเป็นผู้นำแบบผู้รับใช้นั้นกลับตรงกันข้าม นั่นคืออยู่ท่ามกลางประชากรของพระเจ้าร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขา และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ที่ผู้คนสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายด้วย ลักษณะที่สองของภาวะผู้นำแบบผู้รับใช้ นั่นคือการให้คำแนะนำทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานพระวจนะของพระเจ้าจากข้อที่ 6 ในบทที่ 4 เราจะเห็นการบันทึกว่าเดโบราส่งคนไปตามตัวบารักบุตรอาบีโนอัมจากเคเดชในเขตนัฟทาลีมาพบ นางกล่าวกับบารักว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ทรงบัญชาท่านว่า และในข้อที่ 9 ได้บันทึกอีกต่อว่าท่านจะไม่ได้รับเกียรติ เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงมอบสิเสราไว้ในมือหญิงคนหนึ่ง เป็นที่สังเกตครับว่าเดโบราให้คำแนะนำแก่บารัก ผู้ที่จะนำทัพออกไปโจมตีแม่ทัพสิเสราซึ่งถือว่าเป็นแม่ทัพของกษัตริย์ยาบินแห่งคานาอัน ถึงการในการนำทัพในครั้งนี้ว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลทรงบัญชาว่า จากประโยคนี้ทำให้เห็นว่าการให้คำแนะนำการให้คำปรึกษาของเดโบรานั้นมาจากพระเจ้า เดโบราคงจะนำเรื่องนี้ได้อธิษฐานอ้อนวอนต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์ได้ให้คำตอบแก่เดโบรา ถึงแม้สุดท้ายเดโบราจะบอกว่าชัยชนะครั้งนี้บารักจะไม่ได้รับเกียรติ นั่นเพราะสิเสราจะต้องตายจากน้ำมือของผู้หญิง แต่เดโบราเองก็กล้าที่จะพูดต่อหน้าบารัก นั่นแสดงให้เห็นว่าการให้คำปรึกษาของเดโบรานั้น ไม่ได้ให้คำปรึกษาเพื่อเอาใจใคร แน่นอนครับการให้คำปรึกษาการให้คำแนะนำของ ผู้นำแบบผู้รับใช้นั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีพื้นฐานมาจากพระวจนะของพระเจ้า ผู้นำแบบนี้จึงจำเป็นที่ต้องหมั่นในการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ การให้คำแนะนำ จะไม่ได้มาจากคำพูดที่ว่าข้าพเจ้าคิดว่าแต่ทุกคำพูดล้วนมาจากพระวจนะของพระเจ้าทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้ การศึกษาพระวจนะของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอของผู้นำ จะไม่ทำให้ผู้นำใช้พระวจนะของพระเจ้าไปในทางที่ผิด และเมื่อเป็นเช่นนี้ การให้คำปรึกษาของผู้นำเหล่านั้น จะไม่ได้มีเพื่อเอาใจใคร เหมือนดังที่เดโบราได้ให้คำปรึกษาแก่บารัก ลักษณะผู้นำแบบผู้รับใช้ในลักษณะที่3นั่นคือต้องลงมือทำงานร่วมกับประชากรของพระเจ้าในข้อที่8และข้อที่9เราได้เห็นการบันทึกว่าบารักได้ตอบเดโบราว่าถ้าท่านไปกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็จะไป แต่หากท่านไม่ไปกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็จะไม่ไปเดโบราจึงตอบว่าตกลงเราจะไปกับท่านเมื่อเดโบราให้คำปรึกษาให้คำแนะนำแก่บารักเสร็จแล้ว บารักได้ชักชวนเดโบราให้ออกรบด้วยภาพตรงนี้อาจจะแปลกสักหน่อยนะครับ สำหรับบางคนว่าทำไมบารักถึงชวนเดโบราซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะผู้หญิง ออกรบด้วย สาเหตุก็เพราะว่าบารักมั่นใจว่าเดโบราซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้านั้นจะไม่มีอันตรายอย่างแน่นอน และการที่ได้ผู้รับใช้มาร่วมรบด้วยนั้น จะเป็นการเพิ่มกำลังใจให้กับเหล่าทหารของอิสราเอลเป็นอย่างมากด้วย ดังนั้นบารักไม่ได้มองว่าเดโบราเป็นผู้หญิง แต่บารักมองว่าเดโบราคือผู้รับใช้ของพระเจ้า และเดโบราเองก็ตัดสินใจที่จะร่วมรบกับบารัก และเหล่าทหารของอิสราเอลด้วย ภาพของเดโบราตรงนี้ แสดงให้เห็นถึงการร่วมทุกข์ร่วมสุข ของผู้นำลักษณะผู้นำแบบผู้รับใช้ลักษณะที่ 4 นั่นคือการเป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อให้ทุกคนยอมรับอย่างเต็มใจเราสังเกตว่าตลอดบทที่ 4 ของพระธรรมผู้วินิจฉัยจะเห็นภาพการทำงานนอกจากจะเห็นภาพของการทำงานของเดโบราแล้ว เรายังเห็นภาพของการตอบสนองของบารัก ซึ่งเป็นผู้นำในการทำสงครามและประชาชนอิสราเอลด้วย คนเหล่านั้นยอมรับในการนำ และยอมรับในการให้คำปรึกษาของเดโบรา ซึ่งต่อมา เขาเหล่านั้นจึงได้รับชัยชนะกลับมา การเป็นผู้นำที่เกิดผลนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวผู้นำเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับการยอมรับ และความร่วมมือของผู้ที่ติดตามหรือของทีมงานด้วย ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นชายหรือเป็นหญิง ซึ่งถ้าได้รับการยอมรับและให้ความร่วมมือแล้ว ไม่ว่าจะคริสตจักร หน่วยงานองค์กร จะเจริญเติบโตอย่างแน่นอน แต่ถ้าผู้นำไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้ติดตามหรือทีมงาน โดยปล่อยให้ผู้นำทำงานเอง เหมือนกับออกรบเอง รับรองว่าผู้นำคนนั้นจะต้องตายก่อนอย่างแน่นอน ชัยชนะของอิสราเอลที่มีต่อกษัตริย์ยาบินในครั้งนี้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเดโบราเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับการยอมรับและความร่วมมือ ของประชาชนอิสราเอลด้วยการมีภาวะผู้นำแบบผู้รับใช้ เป็นลักษณะของผู้นำที่ทุกคนต้องการ โดยเดโบราเองได้เป็นแบบอย่างให้กับเราได้เห็นแล้วนั่นก็คือ 1. ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและอยู่ท่ามกลางประชากร เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่าย 2. คำแนะนำทุกอย่างล้วนอยู่บนพื้นฐานของพระวจนะของพระเจ้า 3. ลงมือทำ อย่างที่ได้แนะนำร่วมกับประชากรของพระเจ้า แล้วอันที่ 4 เขาจะได้รับการยอมรับและพร้อมให้ความร่วมมือกับผู้นำด้วย ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน ที่จะนำตัวอย่างของเดโบราไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตของท่าน ในการที่เราจะเป็นผู้นำแบบผู้รับใช้ที่เกิดผลต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ